แม่ตัวนี้สามเต็มนะครับ แม่จังหวะดีจัง ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่บ้านอาจารย์เติ้ลนะนี่เลยตัวนี้เป็นนก น่าจะเป็นนกสามกุกหรือเปล่าครับฉันโยนปกปกปกเป๊ะเลยสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
สวัสดีครับวันนี้ของเรามีอะไรบ้างวันนี้
มีริวตันมีสามกุกมีคู่ห่าง
ครับหลิวตันสามกุกขวางนะ ตัวนี้เชื่องจัดเลยเนาะ
นกนานแล้วครับนกแปดปีแล้วครับ
ตอนนี้แปดปีนะขันสามกุกอยู่นะผมยืน เนี่ยโอ้โหเป๊ะเนี่ยตัวนี้นะ แม่สามเต็มเปี้ยเลยเนาะ เดี๋ยวให้อาจารย์เต้ยลองจดดูนะอันนี้ที่มืออาจารย์เต้ยเป็นนกอะไรครับเนี่ย
ริวตัน
หลิวตันนะ อันนี้ก็สะขันโยนอยู่เปี้ยเปี้ยเปี้ยเลย ตัวผ้าแดงนี่เป็นสามกุกนะ สอง สาม สี่ ห้า แม่ หกคำนะ แม่ตัวนี้เป็น
โป่งฟ้าครับ
เป็นโป่งฟ้าเหรอตัวนี้นะ นี่เลย สามกุกคูกุกเรียกกุกนะตัวนี้เป็นโป่งฟ้าตัวแรกนะของอาจารย์เติ้ลนะไปเดี๋ยวเราไปรับชมตัวต่อไปกันเลย ตัวที่สองนี่เป็นตัวอะไรครับอาจารย์ตัวนี้เก็บปีกแก๊บแก๊บแก๊บอยู่เนี่ย
เป็นสามกุก
ครับ
นกต่อครับ
สามกุกนกต่อเหรอ
ครับตัวนี้เอาน่าจะเอาเรื่องอยู่
ตัวนี้นะ
ครับครับ
ขยับปีกแก๊บแก๊บแก๊บอยู่นี่ครับนี่เลย อืมตัวนี้เป็นนกต่อ
นกต่อครับ
ครับ
น่าจะเอาเอาดีเอาดีอยู่ยังต่อสิ่งไม่มากหรอกครับแต่นกเอาดีอ่ะ
อืม แม่เรียก
ป่าร้อยครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นนกป่าร้อยเหรอ
ป่าร้อยเลยครับ
สามกูป่าร้อยมาดูชมตัวต่อไปกัน
เดี๋ยวเปิดเปิดให้ฟัง
อืม ตัวที่สามนี่ที่เรียกอยู่เป็นนกอะไรครับอาจารย์
อ่าเป็นริ้วตันครับ
อ๋อตัวนี้เป็นเหลวตันเนอะ
ครับครับนกต่อนกต่อริวริวริวตันตัวนี้ไวครับ
อืม ตัวนี้ปากไวปากเบาเล่นได้เลย
ไวไว ครับ
ครับเดี๋ยวพอนั่นเอ่อเดี๋ยวผมให้อาจารย์เสื้อลองมาจดที่
ริวตันเสียงเล็กแต่ตัวนี้ไม่ใช่นกต่อครับเป็นนกฝึกครับ
อ๋อตัวนี้ไม่ต้องฝึกเนอะ
ครับครับ
ครับตัวที่สี่เดี๋ยวนะ
ครับ นกป่าร้อยครับเสียงเล็กครับตัวนี้
ตัวนี้ป่าร้อยเหรอ
ครับเสียงเล็กเสียงเล็ก
อ๋อตัวนี้ป่าร้อยเจ็ดเล็กนะ
ครับเป็นแต่เป็นนกฝึกนะครับตัวนี้แต่ตัวนี้เป็นนกต่อ
อืม อ๋อตัวที่สามนี่เป็นนกต่อ
เดี๋ยวผม อ่าตัวที่สามเป็นนกต่อครับ
ครับ
เดี๋ยวผมเอานกมาจดให้ดู
อ่ะเดี๋ยวเรามารับชมกันเลย ตัว
เป็นสามกุกลูกยี่ห้านกต่อเนี่ย
อ๋อนกต่อลูกยี่ห้าสามกุกเหรอ ครับแต่ที่อาจารย์ถือลงมานี่เป็นหลิวตันนกต่อ
ครับ ดิ้นหน่อยครับ
อืม
แต่เอา
ครับ นี่เลย วันนี้เรามารีวิวนกต่อเก่งๆเลยนะสามกุกหลิวตันนะ อืม ตัวข้างขวาน่ะผ้าแดงเนี่ยคือ สามกุก
ครับ
ครับตัวข้างซ้ายนี่เป็นหลิวตันนะ
ครับ
อันนี้เป็นนกต่อทั้งคู่เลยครับอาจารย์
ต่อครับนกต่อ
อ๋อนกต่อทั้งคู่เลยเนาะ
ครับ
ครับ อืม ลูกยี่ห้าสามกุกตัวนี้ก็เสียงดีเนาะ
ครับครับ
ครับสามกุกเป็นตัวที่ห้านะแล้วก็ เอ่อหลิวตันเป็นตัวที่ที่สามเนาะ
ตัวที่สาม
ครับ แม่จวดเลยเนาะ ต่อเก่งๆเลยอาจารย์เติ้ลนะครับ แม่จวดเลยเนาะ มาเดี๋ยวเราไปรับชมตัวต่อไปกันเลย เอานกอะไรขันอยู่ในกรงข้างล่างเลยครับจานสามกุกเนี่ย
พอไว้ครับพอไว้ครับ
อันนี้เพาะไว้เหรอ
ครับ
เป็นนกอะไรเอ่ยจานเป็นนกประมาณไหนเนี่ย
สามกุกคูอ่างครับเป็นสามกุกคูอ่างพ่อแม่สามกุกคูอ่างครับ
โอ้ฟัง พ่อแม่สามกุกขวางเนาะ ขันโยนสามเพี้ยเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมจดตัว สามกุกป่าไว้
ตัวนี้เป็นอะไรนะครับอาจารย์
อ่าอันนี้ตัวที่สองเนาะ
อ่าตัวที่สองใช่ใช่ใช่
ป่าร้อย มันไม่ได้ขู่
อืม อ๋อตัวนี้เป็นสามกุกป่าร้อยนะ
ครับผม
ไปนกต่อเลย
ครับ
แหมจวดจัน นี่เลยครับสามกุกปะทะหลิวตันนะหลิวตันก็เป็นนกต่อนะตัวที่สองนะ
ครับ
ครับตัวที่สองและตัวที่สามเลย ไปเดี๋ยวเราไปรับชมตัวต่อไปเลย อืม
ตัวนี้เป็นหลิวตันป่าร้อยเสียงเล็กครับ
หลิวตันป่าร้อยเสียงเล็กนะ
ครับ
ตัวนี้เป็นนกฝึกเหรอ
ครับนกฝึกติดมาแล้วตัวครับ
ครับตัวนี้ไม่ใช่นกต่อนะเป็นนกฝึกนะ
ครับ แต่เสียงเล็กคมๆขาลม
อืม นี่เลย ตัวที่สี่หลิวตันป่าร้อยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปรับชมตัวต่อไปกันเลยอันนี้เป็นตัวที่ห้าเนอะตัวห้า
ห้า อันนี้ตัวที่สาม
มา อันนี้เป็นตัวที่สามเดี๋ยวเราไป
อ่า ตัวนู้นตัวที่สอง
ใช่อ่าแล้วก็ตัวแรกเป็นตัวสามผู้บ่งฟ้าไปรับชมตัวที่หกกัน
เอ่อ
ครับ
สามกุก
อ่ะ
ป่าร้อยเหมือนกันครับแต่
ตัวนี้นะ
ไม่ใช่นกไม่ใช่นกฝึกไม่ใช่นกต่อนะครับ
ครับ
เป็นนกอ่า ธรรมดาครับเป็นลูกป่าร้อยธรรมดาฟังเสียงเฉยๆเสียงเล็กครับ
เสียงเล็ก เจ๋วเลยตัวที่หก สามกุกเต็มป่าร้อยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปรับชมตัวที่เจ็ดกัน ตัวที่เจ็ดนี่เป็นนกอะไรเอ่ยอาจารย์
ซอยเราคอ
สร้อยรอบคอเนอะ อืม ตัวนี้เป็นสร้อยรอบคอตัวที่เจ็ดเนี่ยนะ
ครับครับ
ครับ อันนี้เป็นตัวที่เจ็ดเลยสร้อยรอบคอนะ
ครับ
เดี๋ยวเครื่องเครื่องหน่อยเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
อืม แม่จะดุดันดีจังเลย
เชื่องเชื่องเชื่องครับ
เนาะ เชื่องเลยเหรอตัวนี้เนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นสร้อยรอบคอ ตัวนี้เป็นหลิวตันเนาะ
ครับครับ
แม่
ชนแค่ช่วงบนนะครับเขาจะชนไม่มากครับถ้า
ครับ อืม
ก็คือชนไม่มากใช้
ชนชนไม่มากแต่ว่าก็ชนอยู่ช่วงบน
ครับ
แต่คูจวดเลยเนาะสร้อยรอบคอตัวนี้เนาะ
ครับ เออ ขาลม
อืม มา ตัวนี้อาจารย์แบ่งไงสร้อยคอตัวนี้
เอา สามสามสิบห้า
สามสิบห้าแดงนะ
ครับ
สามสิบห้าใบแดงนะตัวนี้เลยสร้อยคอเนาะ
เก็บปีกอยู่เลยไม่รู้นกต่อใครหลุดมา <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เนาะ
ใครชอบก็นั่นไปครับ
อืม นี่เลยนะ
ครับ ครับ
ตัวตัวนี้เป็น
ครับเป็นริ้ว
เป็นริว
ครับแต่นานๆจะหลุดกุก
นานๆหลุดกุก
ครับ
คือเกือบตันแต่ไม่ตัน เกือบตัน
ผมก็เพิ่งได้มาเขาเพิ่งได้ยินเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้เองครับ
เหรอ นี่เลยนะครับเชื่องเชื่องเลย เชื่องจัดเลยเนาะ
ผมก็ไม่รู้ว่านั่นยังไง ใครจะ
อืมคือขันโยนมาเนี่ยนานๆหลุดกุก
ครับครับนานๆก็จะหลุดเพิ่งได้ยินเหมือนกันครับผมก็เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้ครับ
นะครับ อืมตัวนี้เป็นสร้อยลำคอนะเผื่อท่านใดสนใจนะ
ครับ
ตัวนี้เปิดที่สามสิบห้าใบแดงนะ
ครับ
มาเดี๋ยวเราไปรับชมตัวที่แปดกันเลย แหมนอนเก็บปีกกันแก๊บแก๊บแก๊บเลยนะ อันนี้เป็นนกต่อลิวตันนะครับ
เออตัวสามปุกตัวมุงก็ นอนตูดดงอยู่
อืมนอนเก็บปีกกันแก๊บแก๊บแก๊บเลยเนาะ อืม
เออ
ขยับปีกแก๊บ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 นะ แม่ตุ่มๆนั่นเลยเนาะ อาจารย์เดี๋ยวเราไปชมตัวที่แปดกัน
เดี๋ยวรีบไปเช็คก่อนแดดไล่จวนจะเสร็จแล้วเอาแค่นานๆนาทีนะ
ตัวนี้เป็นนกอะไรอาจารย์
เป็นดาวเรืองครับ
ดาวเรืองเนื้อตัวนี้เสียงชี้เลยนะ อืม สองกุกเนาะเสียงจี๊ดเลยนะตัวนี้นะ เดี๋ยวตัวนี้รับกลับไปดูแล
ครับนานแล้วครับอยู่มาสี่ปีแล้ว
ไปเดี๋ยวเราไป <laughs>
เออ อืมอืม
แม่ฉันเชื่องเลยอาจารย์เนาะ ดาวเรืองตัวนี้นะ
ผมอยู่มานานแล้วสี่ปีแล้ว
<laughs> นี่เลย โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมตัวที่เก้ากัน อืมอันนี้คืออาจารย์ปล่อยไม่ไม่ไม่ได้เพาะแล้วเพราะว่า
<laughs> น้ำท่วม
น้ำท่วมเหรอ
ครับ
แต่ก่อนนี้น้ำขึ้นมาแค่แค่ไหนอาจารย์
ก็แทบมิดเนี่ยมันก็เกือบมิดน่ะเพราะเนี่ยเพราะมันมิดหัวผมอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้ว น้ำแค่นี้เลย
ครับ
ทะลักเข้าไปนู่นเนอะ
หมดครับหมดครับ
โอ้โหก็ถึงว่านกถึงได้อันนี้พ่อแม่คือเอาไปหมดเลย
เอาออกไปหมดแล้วครับไปอีกบ้านอีกสองตัวสามตัว
อืมครับคือตรงนี้
เพิ่งทยอยเอากลับมา
น้ำท่วมเลยแล้วก่อนนี้นะ
ครับ
อ๋อตรงนี้เป็นหลิวตันสร้อยคอนะ
ครับครับ
นี่เลย อันนี้เป็นอะไรเอ่ยจานตัวนี้
เป็นชวานกเพาะ
นะ
เพาะครับ
ชวาสีทอง
ครับชวาสีทองเห็นสวยดีก็เลยซื้อมาเสียงมันเพราะด้วย
เหรอ
ครับ
อืม
อืมอืม
นี่เป็นชวาสีทองนะ นี่เลย ไว้น่าสนใจนี่เป็นตัวที่เก้าเลย
ครับครับ
ชวาสีทองนี่จานแบ่งไง
เอา แปดแดงครับ
สิบแปดแดงนะ
ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปชมตัวที่สิบกันเลย
อืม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 
แม่จากเลยนะ
ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงนกใหม่ๆตัวนี้
ตัวนี้นะ
ครับ
<laughs> ตัวนี้อันนี้ตัวนี้ผมรับกลับแล้ววันนี้นะรับไปดูแล นี่เลยครับ ไปเดี๋ยวเราไป ชมตัวที่สิบกันเลยเนาะ
ครับ
แม่ ตัวนี้แม่นกเนื้อสามเต็มเปี้ยเลยเนาะ
นานๆมีโหสองแล้ว
นานๆมีสองทีเหรอ
ครับ
อืม
แต่มันผู้อ่างตลอด
เชื่องจัดเลย เนี่ยนะ
ครับ
เดินอยู่เดินอยู่ตรงไหนก็ขันนะตัวนี้เนาะ
ครับครับครับ
โดดอยู่ตรงไหนก็ขันเนี่ย เชื่องจริงๆเลยแม่นกตัวนี้ ตัวนี้นะ
ครับพ่อเป็นอ่างตลอด
ครับ
ทุกยกทุกคำสองกุกนะ
อ่ะ อ่ะ
แม่เป็นสามกุกภูอ่าง
เหรอ
ครับ ก็เริ่มขันเริ่มภูมาแล้วครับเป็นนก เสียงเล็กครับ
เป็นนกเสียงเล็กนะ
ครับเป็นนกเสียงเล็กครับสองกุกผ่านมาสองกุกนะครับ
ครับ อืม
ไม่รู้ว่ามันจะโหม่ไปสามหรือเปล่า
ขันมาสองกุก
เพราะว่าแม่แม่เขาสามกุก
แม่แม่สามกุกพ่อสองกุก
ครับ
อ่างทุกยกทุกคำ
แต่ว่า อ่าอ่างทุกยกทุกคำพ่อนกครับ
ครับ อืมครับตัวที่สิบเลยอันนี้ อาจารย์เอาเท่าไหร่นะ
เอาแปดแดงครับตัวนี้
แปดแดงนะ
ครับ
ตัวนี้เลยแปดแดงนะตัวที่สิบ แม่ มาชมตัวที่สิบเอ็ดกันเลยสิบเอ็ดเป็นนกอะไรอาจารย์แถวนี้
เป็นชวานกต่อมีสองตัวครับ
ครับ เหรอ นกต่อชวาสองตัว
ครับครับเดี๋ยวลอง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 ก่อนเผื่อจะขัด
ครับครับ ครับ ชวาเลยนะพี่ตัวนี้เป็น
นกต่อครับเขาชวาครับ
เหรอ
ครับ
เห็นออดๆดีตัวนี้นะออดออดออดดู
ออดออดเก่งครับออดเก่งผ่านเก่งออดเก่ง
เป็นนกต่อแล้ว
ครับนกต่อเลยครับ
ตัวที่สิบเอ็ด จานแบ่งไง
ยี่ห้าครับยี่ห้าแดงครับ
ยี่ห้าแดงนะ
ครับ
ครับนกต่อชวาเลยแล้วก็ตัวที่สิบสองนี่เป็น
นกต่อชวาเหมือนกันครับ
เป็นนกต่อเหมือนกัน
ครับ เสียงก็กลางๆตัวนี้ตัวนู้นกลางไปโตตัวนี้เสียงกลางครับ
อ๋อตัวนี้เสียงกลางเนอะ
ครับตัวนี้
จานแบ่งไงตัวที่สิบสองเนี่ย
ตัวนี้เอายี่สิบครับ
ยี่สิบแดง
ครับ
ครับนี่เนี่ยชวานกต่อเก่งๆนะครับนี่เนี่ย สิบสอง ตัวนี้ตัวที่สิบสามนะ ครับ ตัวนี้เป็นนกอะไรอาจารย์
เป็น ริวตันครับเป็นพ่อนกครับ
เป็นพ่อนก
ครับเป็นพ่อนกครับนกฝึกต่อได้แล้วครับ
ตัวนี้นะ
แต่ว่าทำพ่อนกไว้ครับ
นี่เป็นพ่อนกอยู่
เพิ่งจับขึ้นมา
อ๋อ
สวยกิฟเสียงเล็กนะครับริวตันตัวนี้
ดูตันตัวนี้เสียงเล็กเนาะ
ครับ
ตัวที่
สิบสาม
สิบสามนะ ป่ะเดี๋ยวเราไปชมตัวที่สิบสี่กันเลย
สี่
ตัวนี้เป็นตัวที่สิบสี่นะเป็นนกอะไรอาจารย์
ครับ เป็น ผูกเดียวครับครูอ่างครับ
กุกเดียวขวาง
ครับ ครูอ่างเขาบอกว่า ตอนติดอะมันมันแทบจะทุกคำเลยนะแต่เริ่มครูมาก็ได้ยินมาสองคำแล้วเพราะนกเพิ่งเพิ่งต่อได้มาครับเพิ่งเอามาทำไว้ครับ
ครับ อืม อืมสี่เนี่ย
ครับ
เป็นนกขวาง
ครับเป็นนกคูอ่าง
ลูกป่าร้อยอาจารย์แบ่งไง
เอาหกแดงครับ
เอาหกแดงมาสิบห้า มาเดี๋ยวเราไปชมตัวที่สิบห้ากันวันนี้เราจะรีวิวกันสักสิบห้าขุนพลนะ
ครับครับครับ
อ่ะสิบห้าขุนพลอ่ะตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยอาจารย์
เป็นชวานกฝึกครับ
มันต้องฝึกเหรอ
ครับครับ
อืม
เขาเลี้ยงลูกใบ้มาหรือไงตอนที่ว่าผมไปซื้อมาเหมือนแบบว่านกรุ่นรุ่น
ครับ อืม
ก็เลี้ยงมานกประมาณขวบขวบหนึ่งครับ
ขวบหนึ่งนะ
ครับ
ฝึกแล้ว
ก็เริ่มเริ่มเริ่มหัดฝึก
เริ่ม เริ่มหัดฝึกอาจารย์แบ่งไงสิบห้าเนี่ยตัวสุดท้าย
ห้าแดงครับ
เอาห้าแดงนะ นี่เลยสิบห้านะห้าใบแดงนะครับ แหมขออาจารย์เติ้ลวันนี้รีวิวสิบห้าของบนนะจริงๆนกเยอะนะ
ครับ
ข้างในนี่ก็ไม่ได้รีวิวตั้งเยอะเดี๋ยวไว้รอบหน้านะ
ครับ
นี่เลย แหม นี่ครับนี่เลยไฮไลท์วันนี้ก็เป็นพวกนกต่อเก่งๆนะ
ครับ
อย่างอย่างอย่างตัวริมขวานี่ก็เป็นสามกุกนะ
สามกุกตัวที่สอง
ลูกป่าครับตัวที่สองแล้วตัวที่สามนี่ก็เป็นเอ่อ
ครับป่าร้อย ริวตัน
หรือตานกต่อเนาะ
นกต่อ
นี่เลยกลุ่มๆหน่อยนะครับขยับปีกแก๊บแก๊บแก๊บแล้วแล้วตัวตัวริมนู้นก็ สามกุก
ลูกยี่ห้านกต่อ
ดูยี่ห้านกต่อนะ เนี่ยไฮไลท์วันนี้ครับนกต่อเก่งๆแล้วก็มีโป่งฟ้านะโป่งฟ้าอยู่นู่นเลย ครับนก เด็ดๆเลย โอ้โหเสียงจี๊ดเลยตัวนี้ เล็กจัดเลยนะ
ครับ
ดาวเรืองตัวนี้นะ ตัวแรกเป็นสามกุกนะครับนี่เลย
อยู่มานานแล้ว ออกเกือบทุกคลิป วันนี้ต้องไป
<laughs>
ไม่มีตัวจะให้
นี่เลยนกต่อเก่งๆเลยนะครับเนี่ย หัวเสียงจี๊ดเลยตัวนี้ ตัวนี้เป็นนกสามกุกแล้วอาจารย์ตัวนี้
สามกุก
ครับตัวที่สองนะ ตัวแรกนี่ดาวเรืองนี่ ตัวตัวนี้ครับอาจารย์ตัวที่สามนี่
ริวดันครับ
นิวตันนะโอ้ นะครับ โอ้โหจวดๆเลยเนาะ แม่จวดเลยเนาะ เรียกนะครับ โอ้โห อารมณ์ดีนะตัวนี้เนาะ ดาวเรืองเลยเนาะ แม่ตัวนี้สามกุกนะ
ครับครับ
สามกุกตัวนี้ดาวเรืองนะดาวเรืองเสียงจี๊ดเดียว
อ่าสามกุกธรรมดาครับแต่ว่ามีอ่างหลงมาคำนะครับป่าร้อย
อืม ดาวเรืองนี่เสียงจี๊ดหนึ่งนะ
ครับ
ครับนี่เลยตัวที่สามนี่เป็นหลิวตันนะ
ครับครับริวตันครับ
ตัวที่สี่นี่เป็น
โป่งฟ้าครับ
โป่งฟ้าตัวที่ห้านี่เป็นหลิวตัน
ริวตันพ่อนก
อันนู้นเป็น
อ่าสามกุกลูกยี่ห้านกต่อ
สามกุกยี่ห้าลูกต่อเนาะ แม่ โอ้โห จวดๆเลยนะของอาจารย์ต้นเลยเนาะ
สองตัวมัว <laughs> หาอะไรกิน
อืม แม่ อืม ตัวข้างซ้ายนี่เป็น
โป่งฟ้า
โป่งฟ้าเนอะ ตัวข้างขวานี่เป็นหลิวตันเนอะ
ครับครับ
โอ้ย นี่ก็จวดจังเลยเนี่ยดาวเรืองตัว
กูไม่เลิก
อืม ดาวเรืองนี่ก็จวดจังเลย อืม ตัวขวาสุดเนี่ยเป็นนกอะไรอาจารย์
สามกุกลูกยี่ห้าครับ
อืมสามกุกลูกยี่ห้าเนี่ย
ครับนกต่อเก่าครับเป็น
นกต่อเก่าเลยตัวนี้เลย ตัวซ้ายนี่เป็นแม่ดาวเรืองนี่เนื้อจวดเลยเนาะ นี่เป็นสามกุกนกต่อนะครับ ดูดุเลยนะครับ แหมดุจังเลยตัวนี้ โอ้โห อืมจวดๆเลยนะครับ แม่จวดเลยนะ ตัวนี้เป็น
โป่งฟ้าโป่ง
โป่งฟ้าเนอะ แม่ โป่งฟ้านี่ก็จวดจัดเลยเนาะ แม่ดาวเรืองนี่ก็จวดจัดเลยนะ แม่จวดเลยนะอาจารย์เนอะ
ครับครับ
โอ้ยแต่ละตัวมาเดี๋ยวผมให้อาจารย์เติ้ลรีวิวว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะ
ครับ
ที่เด็ดๆเลยวันนี้ ขออาจารย์อีกตัวแรกเป็นอะไรเอ่ยอาจารย์
เป็นสามกุกลูกยี่ห้า
ถามกุกลูกยี่ห้าเนอะ
ครับนกต่อ
ผมให้ดูลักษณะก่อน ตัวนี้เป็นสามกุกลูกยี่ห้าแล้วนกต่อเนอะ
ครับ
นี่เลยที่เราจะรับจับตัวนี้นะตัวที่สองนี่เป็นอะไรอาจารย์
ดาวเรืองครับดาวเรือง
ดาวเรืองเนอะ
ครับคูกุก
ขูกุกเนอะ
ครับ
ครับอ่ะตัวที่สามนี่อาจารย์
ตัวที่สามเป็น
ครับ
อ่าสามกุก
สามกุกเนอะ
นกป่า
นกป่านกต่อเลยนะ
นกต่อ ครับครับ
ครับไม่เลยตัวที่สี่นี่
เป็นหลิวตัน
ครับ
นกต่อเหมือนกันครับ
อ๋อตัวนี้เป็นนกต่อหรือตันนะตัวที่สี่เนอะ
ครับครับ
นี่เลยครับแล้วตัวที่ห้าอาจารย์
เป็นโป่งฟ้าครับเป็น
โป่งฟ้านะตัวนี้นะ
สามกุกเล็กกุกกุกครับ
สามกุกเล็กกุกกุกนะตัวนี้เป็นโป่งฟ้าเลยสามเต็มนะ
ครับ ครับครับตัวนี้เป็น
อ่ะตัวที่หก
ตัวที่หกเป็นหลิวตันพ่อนกนกป่าครับ
ครับ อืมตัวนี้เป็นหลิวตันเนอะ
พ่อพ่อนกครับ
เป็นเป็นพ่อนกนกป่าเนอะ
ครับ
ครับมาตัวที่เจ็ดนี่เป็น
อ่าสร้อยรอบคอครับ
พระพอนะขันมาเป็นหลิว
เป็นหลิวเฟืองครับหลิวเฟืองครับ
หลิวเฟืองนานๆมีกุก
นานๆ ครับนานๆมีกุก
อ่ะนี่เลย มา ตัวที่แปดนี่เป็น
ดิวตัน นกป่านกฝึกครับดิวตันเสียงเล็ก
อืมตัวนี้นะ
ครับครับ
ครับตัวที่แปดแล้วตัวที่เก้านี่เป็นนกอะไรเอ่ยอาจารย์
เป็นสามกุกเสียงเล็กลูกป่าครับ
ครับตัวนี้เป็นสามกุกลูกป่าเสียงเล็กนะ
ครับครับ
ครับตัวนี้เป็นตัวที่สิบนะ
ครับ เป็นสามกุกคู่อ่างครับ
ตัวนี้สามกุกขวางเนาะ
ครับ
ครับและตัวที่สิบเอ็ดเนี่ยเป็น
อ่าเป็นสองกุก คู่อ่างเสียงเล็กครับ
สองกุกกว่างเสียงเล็กนะสิบเอ็ดนะครับนี่เลย
ครับ
เดี๋ยวจะรับกลับวันนี้สิบเอ็ดขุนพลนะของอาจารย์เติ้ลเดี๋ยวต่อเด็ดๆเลยครับ นี่ครับกำลังเอานกขึ้นรถนะของอาจารย์เติ้ลวันนี้เลยวันนี้เรารับไปทั้งหมด
ประมาณสิบเอ็ดนะน่าจะสิบเอ็ด
สิบเอ็ดคนสิบเอ็ดขุนพล นี่เลยเหมือนน่าสนใจนะก็ติดต่อเข้ามาได้นะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมตลอดที่สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ